ครับมาดูแท็กยางสำหรับรถเกี่ยวนะครับ นี่นะแท็กยางสำหรับรถเกี่ยวข้าวนะครับ หรือพวกรถบรรทุกตะขาบอะไรพวกนี้นะครับ แต่ตัวนี้เน้นใส่รถเกี่ยวข้าวนะครับ มาดูเบอร์แท็กยางนะครับ สามร้อยคูณยี่สิบเก้าคูณแปดสี่ เอส อาร์ นะ นี่สอบถามได้นะครับที่บนไร่ Tractor Backhoe นะครับ ดูเบอร์ยางนะครับ สภาพฟันสวยๆเลยครับ ตัวนี้ผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สภาพยาง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเป็นเก่าญี่ปุ่นนะครับ มาเดิมๆสวยๆนะ ใครสนใจก็ลองโทรเข้าไปสอบถามกันได้ครับที่ Tractor Backhoe นะครับ นี่นะเบอร์ยางอยู่นี่นะครับ สามร้อยคูณยี่สิบเก้าคูณแปดสี่ เอส อาร์ นะ S สิงคโปร์นะครับ นี่นะ นี่นะครับ ให้ดูนะมีมีหนึ่งคู่นะครับเบอร์นี้สามร้อยคูณยี่สิบเก้า คูณแปดสี่ เอส อาร์ ยี่สิบเก้าข้อนะครับความกว้างของแท็กก็สามสิบเซนนะครับ ระยะพิษแปดสี่ อ่าฮะ โอเคนะครับลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับ